สามเหรียญนี้ขายได้ หนึ่งพันสามร้อย บาท ไปดูกัน เหรียญนี้ เป็นเหรียญหายาก ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ช่อฟ้ายาว ราคาเหรียญละ ห้าร้อย บาท เหรียญนี้ เป็นเหรียญหายากเหมือนกัน ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นเหรียญพระเศียรตรง ด้านหน้าก็ตรงขึ้น ด้านหลังก็ตรงขึ้น เหรียญนี้ราคา ห้าร้อย บาท เหรียญที่สาม เป็นเหรียญของรัชกาลที่สิบ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญนี้ เป็นเหรียญพระเศียรขวาง จับด้านหลังตรงขึ้นแบบนี้แล้วก็หมุน หมุนมาด้านหน้า พระบรมรูป พระ เศียรขวางแบบนี้ เหรียญนี้ มีราคา เหรียญละ สามร้อย บาท รวมแล้วสามเหรียญนี้มีราคา หนึ่งพันสามร้อย บาท